เอ๊ะเอาแล้ว คุณมาอ่านจดหมายผมก่อนได้ยังไง ให้ผมตายก่อนสิแล้วคุณค่อยอ่าน
ไม่เอานะคะ อย่าพูดเรื่องตายอีกนะคะ ฉันไม่อยากฟังเลยอะ
ผมดีใจนะตะวัน ที่คุณอยากให้ผมมีชีวิตอยู่กับคุณนานๆ จำไว้นะ ไม่ว่าคุณจะทำกับผมยังไง ผมก็จะไม่มีวันโกรธ หรือเกลียดคุณได้เลย
อืม บอกว่าหมอห้าม
อืม หมอคงไม่ว่าอะไรมั้ง ถ้าผมจะขออนุญาตนอนกอดกับเมียผมเฉยๆ
อืม ฉันกำลังเขียนจดหมายถึงพี่โสมอยู่อะค่ะ เล่าเรื่องเราสองคนแหละ แต่ว่าไม่ได้เล่าทุกเรื่องนะคะ
อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แค่ได้รับจดหมายว่าคุณท้องเนี่ยผมก็ว่าพี่โสมคงจะช็อกหน้าดูใช่แล้ว
คงไม่หรอกค่ะ พี่โสมเขารู้จักฉันดี พี่โสมนะคะเขาเหมือนสาวโบราณต้มเตี้ยมจะทำอะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีก ส่วนฉันก็คิดเร็วตัดสินใจเร็วเสมอ ก็คุณเองยังว่าฉันอยู่บ่อยๆ ฉันพูดอะไรผิดเหรอคะ ฉันเขียนอะไรที่คุณไม่ชอบเหรอคะ
ผมไม่ชอบเลยล่ะ ผมไม่ชอบอะไรรู้ไหม ที่กับคนอื่นน่ะคุณเรียกตัวเองว่าตะวันอย่างนั้นตะวันอย่างนี้ แต่กับผมน่ะคุณแทนตัวเองว่าฉัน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 ทุกคำเลย เรียกตะวันกับผมบ้างได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าคุณจะหัดพูดดีๆก่อน
ผมก็พูดดีขึ้นตั้งเยอะแล้วนะ
แล้วก็เลิกยิ้มแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์แบบนี้ด้วย
ยิ้มแบบไหนอ่ะ เอาล่ะ สัญญา ต่อไปเนี่ยผมจะทำตัวดีๆ แล้วคุณนะ
ตะวันทำตัวดีมาตั้งนานแล้วนะคะ อืม ตะวันมีอะไรให้คุณด้วย หันหลังไปก่อนค่ะ หันมาได้แล้วค่ะ
ผมเคยคิดว่า คุณคงไม่อยากจะจำวันของเราสักเท่าไหร่
มันจะเป็นวันที่ ตะวันจะไม่มีวันลืมเลยอะค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่บอกผม
ข้ากำลังบอกอยู่ตอนนี้ไงคะ ตะวันมีรูปให้คุณด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่ายังวาดไม่เสร็จเลยอะค่ะ ชอบไหมคะ
ผมตอบว่า ไม่ชอบได้หรือเปล่า ชอบมากครับ ผมชอบงานคุณทุกชิ้น แต่ไม่ยุติธรรมเลยนะ ผมอุตส่าห์ทำห้องนี้แทบตายจะเซอร์ไพรส์คุณ แต่คุณชิงเอารูปมาเซอร์ไพรส์ผมซะก่อน ตอนนี้ผมเลยคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรให้คุณดี
ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ ก็ตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วอะ
อยู่ทางนู้นนะคะ ตะวัน
วัน
ตะวัน
ตะวัน
ค่อยๆ
เอ๊ะ ผมบอกคุณแล้วว่าเขากำลังรักกันหวานชื่นคุณก็ไม่รู้ว่าจะห่วงอะไร
คุณนิกนี่แย่จริงๆเลยนะคุณน่ะเพื่อนไม่สบายอ่ะจะไม่คิดมาเยี่ยมเลยเหรอคะ
คุณนิกเนี่ยท่านกะมาอีกทีตอนมารับมรดกผมนะ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างตะวัน
สบายดี
ไม่เคยเห็นตะวันหน้าตาสดใสปิ้งปังเหมือนวันนี้เลยนะคะพี่บุรี
นี่คราวนี้อยู่หลายๆวันเลยนะ
ต้องอยู่ยาวเลยละวัน เพราะเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อย
เรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องอะไรที่ต้องปิดเป็นความลับสุดยอด วันน่ะมีความผิด ฐานสมรู้ร่วมคิดกันช่วยปิดเรื่องสำคัญไม่ให้ผมรู้นะ
แหมก็เพื่อนรักขอร้องไว้นี่คะจะให้วันทำยังไงล่ะ มันจำเป็นจริงๆค่ะ
ไม่ต้องเลยแก้ตัวไงก็ฟังไม่ขึ้นผิดอยู่ดี
ไงวันผิดคนเดียวล่ะคะคนที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยไม่ผิดบ้างเหรอคะ
เออบุรี แกลงโทษคนที่ยืนอยู่ข้างๆไปแล้วใช่ไหม นี่สำหรับคนนี้นะฉันขอลงโทษเอง
อืม อะไรค่ะ
นี่คุณวัน ที่ดินตรงหลังเขาโน่นเนี่ยสวยมากเลยนะบุรีเขายกให้ผมด้วยล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนิกตอนนี้ฉันตัดสินใจคนเดียวไม่ได้แล้วนะต้องถามภรรยาผมด้วย
ตะวัน ตะวันต้องเห็นใจผมหน่อยนะเนี่ยผมหาเจ้าสาวได้แล้วขาดแต่ที่ดินเพื่อจะปลูกเรือนหอหลังเล็กๆเท่านั้นเอง
แล้วคุณแม่วันเนี่ยเขาเรียกสินสอดเท่าไหร่ สู้ไหวหรือเปล่า
แม่ของคุณวันบอกว่าท่านไม่เคยคิดที่จะขายลูกสาวกินถ้ารักกันชอบกันจริงท่านไม่ว่าอะไรจะไปอยู่ด้วยกันเฉยๆก็ยังได้
เออเดี๋ยวค่ะคุณนิก แม่วันแค่รับไหว้คุณเท่านั้นเองนะคะยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยอ่ะ
เอ๊ะนั่นแน่แสดงว่าพาคุณนิกไปหาแม่มาแล้วสิ
<laughs> คุณวัน เราจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเรื่องส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยว คุยกันตามสบายดีกว่า นะ มาไปกัน
วัน สงสัยคืนนี้ไม่รอดแน่เลย
นิก
วัน
กุลัก
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวดิ
<laughs> ว่าไงครับคุณวัน เราจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันดี <laughs>
คุณนิกยังไม่ได้ขอวันแต่งงานเลยนะคะ จะพูดถึงเรื่องฮันนีมูนแล้วเหรอคะ
เอ่อถ้างั้น คุณวันครับ แต่งงานกับผมได้ไหมครับ
เอ๊ะก็คุณนิกยังไม่เคยบอกรักวันเลยอะแล้วจะแต่งงานได้ยังไงอะ
ผม ผม อืมผมรู้แล้วว่าทำไมบุรีมันบอกรักตะวันไม่ได้ มันพูดยากนะ ยากมาก
ถ้าหากว่าคุณนิกพูดไม่ได้เนี่ยนะคะก็แสดงว่าไม่ได้จริงใจกับวัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะกลับไปหัดพูดใหม่แล้วค่อยกลับมาพูดกับวันโอเคไหมคะ
อย่างที่บุรีมันพูดจริงๆเลย ผู้หญิงนี่เรื่องมาก
อะไรนะ
เรื่องมาก
อืมเรื่องมากเหรอผู้หญิงทำไมนะ
เรื่องมาก
เรื่องมากเรื่องมากพูดอีกทีพูดอีกที
ก็เรื่องมากจริง
เรื่องมากจริงๆนี่นี่นี่จะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหมผู้หญิงทำไมคะ
เรื่องมาก
อืม รูปต่อไปนะ ผมว่าคุณเนี่ยจะต้องเติมเจ้าตัวเล็กลงไปด้วยนะตะวัน กับเมียเนี่ยผมยังบังคับไม่ได้เลยแล้วจะไปบังคับลูกได้ยังไงกัน
นี่ก็ถ้าจะอยู่ด้วยกันอ่ะก็ใช้เหตุผลสิคะไม่ต้องมาบังคับกันก็ได้
ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะบังคับใจคุณนะ เพียงแต่ผมใช้วิธีที่ผิดกับคุณ และผมก็จะไม่ทำอย่างนั้นอีก และตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะ ว่าผมรักคุณมากแค่ไหน ตะวัน ผมบอกรักคุณไปตั้งพันครั้งแล้วมั้ง แต่คุณยังไม่เคยบอกผมเลยสักครั้งหนึ่ง ตอบผมบ้างได้ไหม อย่าใจร้ายนักสิ
ตั้งแต่แต่งงานกันมา ตะวันไม่เคยถอดแหวนวงนี้ออกเลยนะคะ
ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งคุณ
ก็ตอนนั้นมันเป็นความผิดคุณเองอะ คุณบอกว่าที่คุณไปตามตะวันกลับมาเพราะเป็นแค่หน้าที่ที่ต้องทำ
เราไม่ต้องพูดกันเรื่องเก่านะ
ไม่คิดว่ารักจะดีอย่างนี้ ไม่คิดว่าฝันจะ
ถ้าคุณไม่เคยถอดแหวนวงนี้ออกจากนิ้ว ก็หมายความว่าคุณรักผมเท่าชีวิต เหมือนกับที่ผมรักคุณใช่ไหม
ค่ะ รักเท่าชีวิตเลย
อยู่ใน หัวใจ ไม่คิดว่ารักจะดีอย่างนี้ ไม่คิดว่าฝันจะเป็นไปได้ วันนับวันฉันเฝ้าแต่รอ เมื่อเห็นหน้าเธอฉันจึงเป็นสุข อยู่ใน หัวใจ รักเธอผู้เดียว จะนานเท่าไร รักเธอผู้เดียว